ขับรถจากกรุงเทพล่องใต้ง่วงนอนแวะกินหัวปลาหม้อไฟฝาแฝดชุมพรที่นี่เขาจะใช้หัวปลาแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ที่นี่
ความหมายก็คือปลากระพงแก้มแดง ขอแม่ค้าบอกว่าขอน้ำต้มยำแบบเปรี้ยวๆหน่อยเผื่อจะหายง่วงนอน และก็ต้องขอเผ็ดมากด้วย ดูๆไปก็คล้ายๆเครื่องต้มเล้งเหมือนกันนะเพียงแต่ใช้หัวปลาแทนกระดูกหมูราคาก็ขึ้นตามในเมนูนี้เลยหลังจากขับรถมาหกชั่วโมงเข้าห้องน้ำห้องท่าเป็นที่เรียบร้อยอาหารก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับต้มยำหัวปลากระพงแดงสองร้อยยี่ปลาอินทรีทอดน้ำปลาสองร้อยสี่ไข่ฟกหนึ่งร้อยฟังชื่อครั้งแรกก็ไม่กล้าสั่งแล้วก็ถามเจ้าของร้านเขาบอกว่าก็คือไข่เจียวเพียงแต่มันหนากว่าปกแล้วก็ใช้ไข่เป็ดในการทอดเลยเป็นที่มาของชื่อไข่ฟกตักน้ำต้มยำซดแบบร้อนๆตาสว่างเลยครับโล่งคอดีทีเด็ดเลยผมก็ว่ากากหมูที่เขาโรยเนี่ยแหละครับมันกรอบน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวออกรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆขอเพิ่มได้นะไข่เขาฟกดีจริงๆหนาปลาอินทรีเขาสดมากราดด้วยน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนี่สุดมาชุมพรเมืองแห่งปลาอินทรีมาต้องกินจานนี้เลยต้มยำรสชาติเปรี้ยวกำลังดีมีขิงมีใบขึ้นช่ายเนื้อปลานี่ไม่ค่อยมีก้างเลยครับปลาทะเลมีกลิ่นคาวของปลาพอแตะจมูกนิดหน่อยฟินเวอร์ปลาอินทรีที่นี่ผมว่าราคาถูกมากนะครับได้มาตั้งสองชิ้นชิ้นเท่าหน้าผมเลยกับคำโตๆหรือว่าจะไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเค็มของน้ำปลาตัดกับความจืดของข้าวมันเข้ากันดีเหลือเกินมาช่วงเที่ยงอากาศร้อนๆเขาก็มีโซนห้องแอร์ไว้คอยบริการนะครับเย็นเจี๊ยบ
รา ครับ ต้ม ปลา สิบ ร้อย และก็ติ เลย จริงๆ จริงๆ ครับ เตอะเลย เบอร์ ครับ มี ครับ ครับ ความเค็ม ผม
ขุนกระทิง
อ๋อปั๊มปตทขุนกระทิง
ค่ะ
จังหวัดอะไร
ชุมพร
ชุมพรโอเค